ไปดูเรื่องของการจัดกิจกรรมคาราวานส่งเสริมการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซียกันบ้างค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดนราธิวาสผนึกกำลังร่วมกับกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูรัฐกลันตันมาเลเซียและบริษัทอีซูซุหาดใหญ่จำกัดค่ะร่วมกันจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวโปรแกรมคาราวานใต้สุดสยามสานสัมพันธ์ AEC ไทยมาเลเซียระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างไทยมาเลเซีย โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็นำโดยคุณหมานหมัดอดัมค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดนราธิวาสก็บอกว่าจากเหตุการณ์สถานการณ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวขาดความเชื่อมั่นในการเดินทางเข้าออกโดยเฉพาะการเดินทางเข้ามาในพื้นที่จึงได้มีการกำหนดจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวโปรแกรมคาราวานใต้สุดสยามสานสัมพันธ์ AEC ไทยมาเลเซียเส้นทางหาดใหญ่ปัตตานีนราธิวาสสุไหงโกลกและก็คาเมรอนไอแลนด์ของมาเลเซียเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกทั้งยังเป็นการใช้เส้นทางจากจังหวัดนราธิวาสผ่านด่านชายแดนสู่เมืองคาเมรอนของมาเลเซียที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรมรวมทั้งยังมีเส้นทางการเดินทางที่สะดวกสบายและสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมแก่การส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีรถที่เป็นรถเข้าร่วมคาราวานที่จะเดินทางไปพักผ่อนเข้าร่วมทั้งจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสกว่า สามสิบ คันไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ถึงกิจกรรมโครงการดีๆในครั้งนี้จากผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดนราธิวาสค่ะ
จะมีการประชาสัมพันธ์ไปยัง คนไทยในหัดคนในหาดใหญ่ด้วยเพราะทางเคเบิลทางสื่อที่เราเอาไปครั้งนี้เนี่ยจะได้ช่วย พี อาร์ อีกทางหนึ่งว่าเราสามารถเดินทางไปยังคาเมรอนไอแลนด์โดยเส้นทางด่านอำเภอสุไหงโกลกนะแล้วก็อาจจะเข้าทางด่านบูเกตตาก็ยัง ก็มีระยะทางที่สั้นกว่าอีกนิดครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทางก็ ทางก็สะดวกนะฮะเส้นทางกว้างแล้วก็ไม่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 คับแคบนะตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่จะมาเป็นครอบครัวหรือคนกรุงเทพที่นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมาลงแอร์เอเชียที่นราธิวาสแล้วก็เช่ารถ อาจจะเช่าติดต่อเช่าจากบริษัทนำเที่ยวในอำเภอสุไหงโกลกและเข้าต่อท่องเที่ยวไปยังรัฐ ไปยังคาเมรอนไอแลนด์รัฐปะหังซึ่งคาเมรอนไอแลนด์ก็เป็นจุดขายนะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมีอากาศหนาวที่เราไปมีไร่ชา มีลาเวนเดอร์ซึ่งก็เป็นจุดขายหนึ่งที่เราสามารถที่จะดึงคนไทยจาก ทุกภูมิภาคเนี่ยเข้ามาทางด่านอำเภอสุไหงโกลกนะครับ
ขณะเดียวกันก็เราก็ยังได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของคุณสิทธิชัยศักดารองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะที่เปิดเผยว่าขณะนี้เองจังหวัดนราธิวาสก็มีแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นอย่างมากมายนะคะแล้วก็ยังได้มีการบูรณะปรับปรุงซ่อมแซมที่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปด้วยไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมนะคะของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ในส่วนของการจัดงานในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ
ครับก็ อยากกราบเรียนว่าในส่วนของทางจังหวัดนราธิวาสนะครับ โดยเฉพาะ
ประธานในพิธีวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสิทธิชัยศักดา
ท่านผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสท่านณัฐพงศ์ศิริชนะเนี่ย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ท่านให้ความสำคัญในการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อรองรับ
ท่านกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูนะคะท่านจักริดกาญจนสูนนะคะแล้วก็นอกจากนี้หัวหน้าส่วนในพื้นที่ซูไหงโกลกนะคะซึ่งประกอบด้วยท่านสุชาดาสุนารานายกเทศมนตรี
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีห้าแปดไว้ เป็นอย่างมากนะครับ ได้มีการเตรียมความพร้อม นะครับในในในหลายด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ นะครับก็เป็นความร่วมมือ
เมืองซูไหงโกลกนะคะท่านจรัญ
นะครับระหว่างจังหวัดนราธิวาสกับทาง
สตะบงกฎนะคะ ประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ท่านนิวัฒน์
กงสุลณเมืองโกตาบารูนะครับโดยท่านกงสุลเนี่ยนะครับในการที่อำนวยความสะดวก
จิราวิทย์นะคะนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ให้แก่ ผู้ที่จะไปท่องเที่ยวที่
รวมถึงร้อยตำรวจตรี
อะไรคาเมรอนไฮแลนด์นะครับซึ่ง
ศักดิ์ชัย
ในส่วนของทาง
ประจักษ์วงศ์นะคะ
จังหวัดนราธิวาสของเรานั้นนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายด้วยกันนะครับในการที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นมาชมเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับภายในประเทศนั้นเรามีนะครับทั้ง
ตำรวจท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ตอนนี้คิดว่า
สี่เส้นทางด้วยกันซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าพินันท์ซื่อฐานวงศ์ได้ได้ทำไว้นะครับทั้ง เส้นทางท่องเที่ยวของพี่น้องมุสลิมของคนไทยพุทธและก็พี่น้อง ไทยพุทธที่เป็นคนจีนและต่างเหล่านี้นะครับเรามีอยู่ครับ
ขณะเดียวกันทางด้านของคุณจักริดกาญจนะศูนย์กงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูรัฐกลันตันมาเลเซียเองก็บอกนะคะว่าในฐานะที่รัฐกลันตันเองเป็นเมืองประตูหน้าด่านการจัดกิจกรรมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวดังกล่าวก็เพื่อเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศคือไทยและก็มาเลเซียในขณะเดียวกันนะคะมาเลเซียเองตอนนี้ก็มีความพร้อมการท่องเที่ยวในหลายๆด้านไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูรัฐกลันตันมาเลเซียกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาส
ฮัลโหลครับครับ
ได้จัดโครงการนี้ขึ้น ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีเพื่อเป็นการ
ครับครับถ้าไม่ถ้าไม่ได้แถวหนึ่งนะครับขอเป็นสองแถวก็ได้ครับสองแถวก็ได้นะครับแต่ว่าเรียงหมายเลขไว้นะครับ
เชื่อมโยง ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนสองฝั่งพี่น้องเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นการช่วย ส่งเสริมการท่องเที่ยว
พวกกลัวมา
ระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับ
มันจะยาวไปนะครับขอรบกวนเป็นสองแถวก็ได้ครับมาต่อรถ
เพราะถือว่า ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
รถรถนี้นะครับรถตู้ของมาเลสีแดง
ยังมีความจำเป็นที่จะต้อง มีหน่วยงานของรัฐบาลเข้ามาช่วยให้การสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วผมเห็นว่า
อ๋อคันที่หกนะครับคันที่หกนะครับรบกวนไปที่รถนิดหนึ่งนะครับขอให้เลื่อนรถ
มีความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้
นิดหนึ่งนะครับคันที่หกครับ
ทั้งคนไทยเองมาเที่ยวมาเลเซียแล้วก็คนมาเลเซีย
นะเดี๋ยวขอขอให้จัดเป็นสองแถวดีกว่านะครับสองแถวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป
ไปท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะถือว่า
นะครับอีกอีกแถวหนึ่งหนึ่งให้ต่อหลังรถตู้ของ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เองเนี่ย เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยว
มาเลเซียนะครับที่มีธงมาเลเซียอยู่นะครับ
ที่สวยงามและก็น่าสนใจเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นในจังหวัด
นะครับขอขอ
นราธิวาสปัตตานีหรือยะลานะครับ
เบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสอง
ผมหวังว่า
ขอเชิญที่รถด้วยครับ
ในโอกาสต่อไป ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานนราธิวาสปัตตานีหรือยะลา
อ่า ก็ขอแถวแถวที่สองนะครับเป็นเริ่มตั้งแต่เบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดลงไปนะครับแถวแถวที่สองนะครับ
คงจะจัดโครงการ ในลักษณะ เดียวกับนี้ ขึ้นอีกนะครับ สถานกงสุลใหญ่ยินดีให้การสนับสนุน
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวนะคะของเส้นทางคาราวานการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างไทยมาเลเซียไปยังแคเมรอนของมาเลเซียให้คุณผู้ชมได้ติดตามในตอนต่อไปเดี๋ยวน้องส้มโอจะมานำเสนอคุณผู้ชมเป็นรอบๆว่าดูบ้านเรามาเลเซียมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามในวันต่อๆไปแล้วกันค่ะ